สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับตามหัวคลิปนี้ครับถามที่คอมเมนต์ถามมาครับน้องถามว่านะครับ PVC Gas ครับไม่แรงนะครับอ่าไม่แรงแล้วก็ยิงไม่ไกลนะครับจะทำไงดีครับก็ตามนี้เลยกันนะครับ เอฟ ซี ถามมาหลายวันแล้วครับแต่แต่ผมไม่มีเวลาตอบนะครับต้องขออภัยด้วยครับติดงานภารกิจเยอะนะครับก็พยายามจะพยายามจะทยอยตอบคำถามให้กับผู้สมาชิกนะครับสาเหตุที่ไม่แรงและก็ไม่แม่นมันเป็นเพราะเหตุอะไร ไปดูครับ ครับพี่น้องครับตามหัวคลิปที่จั่วไปนะครับน้องผู้หญิงครับผู้หญิงเหลือเชื่อว่าผู้หญิงถามอ่าอยากจะรู้แนวทางเกี่ยวกับ DIY Pvcgas ด้วยครับก็ขอบคุณมากครับหลายเพศหลายวัยครับแต่ที่เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับ DIY Pvcgas ที่ผมทำคลิปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับ มันไม่แรงครับ PVC Gas ไม่แรงแล้วก็ยิงไม่ไกลครับมันมีสาเหตุปัจจัยอะไรบ้างครับ อันดับหนึ่งครับถ้าเราทำแล้วนะครับ PVC Gas เราทำแล้วทำตามเหมือนที่ผมทำนะครับหรือว่าท่านอื่นทำนะครับทำเสร็จแล้วปุ๊บครับพอไป test แล้วนะครับมันไม่แรงนะครับแล้วก็มันยิงไม่ไกลครับมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรมีอะไรบ้างครับผมจะอธิบายขั้นตอนแรกก่อนครับคลิปก่อนที่ผมทำจูนแก๊สเกี่ยวกับจูนแก๊สไปแล้วสาม step เพื่อนๆสมาชิกจำได้ไหมครับอันดับแรกครับ แรงไม่แรงมันขึ้นอยู่กับการจูนแก๊สตัดเข็มเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ จูนแก๊สตัดเข็มถ้าเราตัดเข็มไม่ได้ครับมันก็ไม่แรงครับ คือสาม step อันดับแรกถ้าเพื่อนๆสมาชิกจำได้ครับที่ผมทำคลิปมาแล้วสอง สามคลิปที่ผ่านมานะครับ อ่าตั้งแต่เดือนที่แล้วถ้าจะไม่ผิดนะครับสองปีแล้วปีที่แล้วคือเดือนธันวาครับอันนี้ก็มกราครับ สาม step คืออันดับหนึ่งครับจูนแล้วไม่ติดนะครับอันดับสองคือจูนแล้วติดแต่ไม่แรงอันดับสามคือจูนติดแล้วก็แรงครับมันมีอยู่สาม step สามแบบสามอย่างนะครับ แรงไม่แรงครับอยู่ที่การจูนเข็มเหมือนที่ผมว่าสาม step ครับเน้นย้ำครับ อันดับหนึ่งครับครั้งที่หนึ่งอันดับแรกครับคือ จูนเข็มแล้วตัดเข็มแล้วครับมันไม่ติดสองติดแล้วไม่แรงสามติดแล้วแรงครับมันมีอยู่สาม step นะครับก็ไปปรึกษาดูนะครับแล้วแต่ท่านว่าจะชอบแบบไหนนะครับเกี่ยวกับระบบไหนอันนั้นก็ไม่ว่ากันครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบระบบวาล์ววาล์ววาล์วเดียววาล์วคู่ครับแล้วก็วาล์ว auto นะครับหรือว่ากึ่งอัตโนมัติก็แล้วแต่ท่านนะครับอันดับแรกคือ อ่าอันดับแรกคือหัวใจหลักที่มันแรงไม่แรงก็อยู่ที่การจูนเข็มนี่แหละครับนั่นก็คือความแรงนะครับอันดับสองก็คืออะไรครับการวางกลวยนะครับความวางกลวยของเราครับกลวยเราวางระยะที่เท่าไหร่ครับเราใช้ระบบไหนนะครับกึ่งอัตโนมัติรอยรั่วมันเยอะครับวาล์วออโต้รอยรั่วมันเยอะนะครับและหลายท่านครับความที่ ระบบซับซ้อนนะครับก็จะทำให้ความแรงมันลดลงครับ ผลของนะครับ ท่อรังเพลิงสั้นยาวครับมันส่งผลต่อลูกหรือเราที่ใช้ด้วยครับถ้าเรานะครับถ้าท่อรังเพลิงมันสั้นนะครับเราไปใช้เรายาวเกินนะครับมันก็ไม่แรงนะครับจริงๆครับมันอยู่ประมาณนั้นนะครับ นั่นก็คืออ่า ปัจจัยที่มันจะทำให้ไม่แรงครับ คือเมื่อกี้ผมพูดรวดรัดไปนะครับคืออันดับแรกก็คือการจูนเข็มครับอันดับสองนะครับอันดับสองอีก คือที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ครับก็คือท่อรังเพลิงและก็ลำนะครับที่ใช้ลูกที่เราใช้ครับ หัวใจหลักของมันครับถ้าเรานะครับถ้าขึ้นตรงกับเรานะครับเราอ่า ถ้าเป็นเรานะครับเราเราต้องดูด้วยว่าเรารู กับลูกครับมันฟิตกันหรือเปล่านะครับมันหลวมหรือเปล่ามันได้กันหรือเปล่าถ้าพอดีพอดีครับลูกที่พุ่งออกไปมันก็จะดีมันจะแรงครับ แล้วลำที่ใช้ครับเราต้องคำนึงถึงท่อรังเพลิงด้วยนะครับท่อรังเพลิงนะครับถ้าท่อรังเพลิงสั้นครับ ยี่สิบห้าเซนเราไปใส่เรานะครับแปดสิบเซนอย่างนี้มันก็ไม่แมทกันครับเนื่องจากว่าท่อรังเพลิงมันสั้นนะครับพอไปใช้เรายาวครับเป็นไงครับลูกที่พุ่งออกไปครับมันจะล้าเลยมันกว่าจะออกจากปลายลำกล้องครับมันล้าแล้วครับมันก็ไปพุ่งไปไม่แรงมันไม่ไปไม่ไกลนะครับเราต้องให้แมทกันระหว่างท่อรังเพลิงกับลำครับผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับท่อรังเพลิงกับลำครับถ้าเราท่อรังเพลิงขนาดนี้ครับเราจะไล่ความยำความยาวของลำเท่าไหร่ครับผมก็จะทำคลิปไปแล้วในปีก่อนๆนะครับคงจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับแต่วันนี้ที่มาตอบคำถามให้กับน้องผู้หญิงครับน้องก็ถามว่าทำไมไม่แรงกับทำไมไม่ไกลครับมันก็มีสาเหตุอยู่แค่นี้ครับการจูนเข็มนะครับแล้วก็การเลือกใช้ ท่อรังเพลิงแล้วก็เราลำให้เหมาะสมกับความยาวของท่อรังเพลิงเท่านั้นเองครับแค่สองอย่างเท่านั้นเองครับปัญหานะครับ ก็คงเข้าใจนะครับเพราะ ส่วนมาก เราไม่ต้องใช้มันต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการทำก็พอเพื่อนๆนี้ก็เคยเห็นว่าผมเวลาผมทำครับเห็นไหมครับผมทำแบบหลายบหลายระบบนะครับพอหลายระบบแล้วก็ทำท่อรังเพลิงครับมันมีสั้นมันมียาวเรานะครับหรือว่าท่อหรือว่าลำลำนะครับลำกล้องครับผมว่ามีลำยาวกับลำสั้นนะครับก็หลายอย่างแตกต่างครับผมจะทำให้ดูที่ผ่านมาครับเพื่อเป็นข้อมูลเปรียบเทียบครับว่ามันเหมาะสมกันหรือเปล่าครับก็เป็นความรู้ที่ผมมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกที่ ได้ทำไปกับกับงาน DIY Pvcgas ครับระบบแต่ระบบครับผมบอกแล้วว่านะครับบอลวาล์วนะครับกับวาล์วออโต้ครับหรือว่ากึ่งอัตโนมัติครับความสั้นยาวของลำกล้องครับมันก็จะไม่เท่ากันอีกครับเนื่องจากว่าเกิดจากการรอยรั่วของมันครับแต่มันรั่วเยอะครับเราที่เราต้องทำครับมันต้องสั้นมาอีกครับเผื่อ อ่าแก๊สที่มันรั่วด้วยนะครับก็คงเข้าใจครับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันครับมาแบ่งคำถามมาตอบคำถามให้กับน้องผู้หญิงครับที่ สนใจแล้วก็ตอบที่ส่งคำถามมานะครับและต้องขออภัยด้วยครับที่ตอบช้านะครับพูดวกไปเวียนมาอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมพยายามพูดให้เข้าใจนะครับเพื่อนๆที่คงเข้าใจนะครับคลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆครับมีปัญหาสอบถามเกี่ยวกับ สอบถามปรึกษาเกี่ยวกับ DIY Pvcgas ครับตาม ไอ ดี ไลน์ครับผมยินดีตอบให้นะครับมีเวลาว่างผมจะจะยอยตอบคำถามให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ